สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีเป็นรักแฟนเกมทุกท่าน วันนี้เราก็ สิมาเฮ็ดงานกันครับ เป็นการ cover เพลงครับ ทุกคน cover ประมาณห้าเพลงนี่นะครับวันนี้อยู่ที่ จดจัดครับ อยู่กับคุณเต้ยพิศวัตร
สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับ
แต่วงเหมือนเดิมครับกับ
คุณเนมสุรพงศ์นะครับ ติดตามได้
เจ้าของเจ้าของ สตูดิโอนะครับ ดูดีสตูดิโอนะครับ หนุ่มน้อยละอ่อนจากลำปางครับ
แต่ตอนนี้อยู่ที่จวดจัด
แต่ตอนนี้มา ประจำการที่ที่
จวดจัด
จดจัดครับ
เพราะว่าเพราะว่าเคยอยู่ที่บ้านแล้วครับ
ทำไมฮะ
ไม่มีเงินครับ
นะครับ แล้วก็ติดตามครับวันนี้เราจะเฮ็ดหยังกันบ้างนะครับเรา จะอัดวิดีโอเป็นตอนเป็นตอนแล้วก็มาตัดให้ทุกคนได้ดูกันครับแล้วเจอกันครับพี่น้อง
ได้
คุณเต้ย
ใช่หมวกจะได้ดูเป็น character
ผมต้องทดคีย์นะเนี่ย ต้องเอาคีย์ลง ต้องเอา ลงมาอีกเสียงหนึ่งอ่ะ เพราะว่ามันต้นฉบับมัน E minor
แบบนึง ได้
E minor นะกลับลงมาเป็น D minor ถ้าสูง ถ้า E ถ้าต้นฉบับเลยคือแบบ เหนื่อย กำลังที่ cover เพลง สัญญาเดือนหกครับ พี่น้อง ของ คุณโจอี้นะครับโจอี้อ่า ไว้นะ
จุยกาน่า
ไม่ใช่โจอี้ นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันครับทุกคน นี่ครับ
สนับสนุนโดย
กาแฟ
กาแฟข้างบ้าน
เรานึกว่าอยู่ข้างทาง
ข้างบ้านข้างคุณ
ใช่ครับ
แต่ข้างเธอ ไม่ได้
นะธรรมดา เบาไป นะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ของ ค่ายนะครับ ใช้อุปกรณ์ค่ายแต่ลงช่องตัวเองนะครับ
ต้อง ต้องขอบคุณจวดชาติเลยขอบคุณจวดชาติบารมีจวดชาติ
ใช่ แล้วก็เราก็จะมีโปรเจกต์นะเป็นอัลบั้มเลยนะ ทำกันนะครับ ให้คุณเต้ยพิศวัตรเป็นโปรดิวเซอร์ อัลบั้มนี้มีห้าเพลงครับ คนอื่นเขาทำอัลบั้มหนึ่งสิบเพลงเราทำห้าเพลงพอ
แม่แม่เราเพลง limited ไง limited
ใช่ว่าเราจะทำสองอัลบั้ม
นะ limited ไว้ก่อน แบ่งแบ่งไว้สองอัลบั้ม
ใช่ เพราะว่าสิบเพลงไง คนอื่นเขาทำสิบเพลงอัลบั้มเดียวแต่เราทำห้าเพลงก็ได้เป็นสองอัลบั้มนะครับ
นะ
นี่แหละครับที่ทำงานของเรานะครับ ก็จะ
ช่วงนี้ก็จะรกหน่อยครับเพราะว่า
รกๆหน่อย
งานเยอะครับ
ใช่ ปกติก็ รกกว่านี้ครับ แต่ว่าพอจะถ่ายก็เก็บนิดนึงนะครับ ธรรมดา เติมสิวันนะครับ ไปแล้ว เหรอเอาไม่ได้ยินเสียงไมค์เลยครับ เอาเก็บไว้เตือนก็ได้ เดี๋ยวอัดเอาใหม่สักรอบครับ เมื่อกี้แบบ warm ยังไม่ warm
โอ้แม่ดอกสะแบงบ่ถึงปลายแลงก็ร่วงก็โรย ฝนบ่ตกบ่โหยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปดน โอฮะโอ ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักให้ใจมันหายเหนื่อย บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตก
นะครับ
คืนหวนมาแผ่นดินอีสาน
ทุกคน
บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหก
อัดไปเมื่อกี้นะครับ
จุดบั้งไฟคอย
เกือบตายครับ ทุกคน สูงไหล
ฝนมันตก
ก็
อ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตก
พอฟอนฟ้าให้ฝนมันตกทุย
ตกแห้งแห้งให้บักแตงเป็นหน่วยตกกล้วยอวยให้บักกล้วยเป็นวีโอ
ก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ กับผลงาน
ฮะโอ ฮะโอ
cover ครับ ชื่อเพลงว่า
บุญบั้งไฟเดื
บุญบั้งไฟเดือนหก สัญญาเดือนหกนะครับพี่น้อง นะคุณเตอร์
อนหกกลับบ้านเฮามาบนเดือนหก
โอเคแล้วก็จะให้บางมอสเป็นคนถ่ายวิดีโอนะครับ
อยู่เมืองหลวงจะมันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาบ่น้ำกันสักครากลับ
แล้วเจอกันทุกคนสวัสดีครับ ฝากไว้ด้วย คุณเต้ยวิศวัตนะครับ ศิลปินท่านต่อไป ดูดีสตูดิโอนะครับ
ทำไมเธอนั้น